ทำไมเราขาดแรงจูงใจเป็นบางครั้งและแก้ไขมันอย่างไร ใครเคยเป็นหรือเป็นกันอยู่คะ คลิปนี้จะบอกถึงวิธีแก้ปัญหาและถ้าทำกันได้ คุณก็จะมีแรงจูงใจอยู่ตลอดเวลา มารับชมกันเลยค่ะ ชีวิตดีกำหนดได้ Amarin สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น อย่างที่เราเคยพูดกันไว้จากคลิปที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้จะพูดเรื่องทำไมเราขาดแรงจูงใจเป็นบางครั้ง จะแก้ไขได้อย่างไร เคยเป็นกันไหมคะ หรือรู้สึกแบบนี้ อ่ะ อย่างเช่น คุณเริ่มต้นโครงการบ่อยแค่ไหนที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น นั้นก็ค่อยๆรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียแรงจูงใจ งานที่คุณเคยตั้งหน้าตั้งตารอเริ่มรู้สึกว่าเป็นงานที่น่าเบื่อ คุณสงสัยว่าทำไมคุณถึงรำคาญ คุณอาจจะล้มเลิกโครงการทั้งหมดด้วยด้วยกัน ยกเลิกไปเลย อ่า บางทีคุณมีงานใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่กลับหมดความสนใจอย่างรวดเร็วและลาออกนะคะ บางทีคุณอาจเริ่มหางานอดิเรกที่คุณอยากทำมาตลอด แต่เลิกไปแล้วเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าคุณกำลังดิ้นรนพยายามหาแรงจูงใจอยู่ มันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว เดี๋ยวมาหาสาเหตุที่เราไม่มีแรงจูงใจกัน และสิ่งที่เราสามารถแก้ไขมันได้ก็อย่าเพิ่งด่วนแก้ไขเพื่อรับแรงจูงใจนะคะ อย่ารีบแก้ไข อ่า เขาว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีสไตล์แรงจูงใจที่แตกต่างกันไปนะคะ อาจจะไม่เหมือนกัน อะไรคือแรงจูงใจในแบบของคุณ เราก็ต้องไปหาสไตล์ สไตล์แรงจูงใจของเรานะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันมีทางที่คุณจะได้รับแรงจูงใจกลับมานะคะ ตรงเนี้ยเรากำลังพูดถึงการแก้ไข ในระยะยาวนะ ไม่ใช่การแก้ไขระยะสั้นเหมือนกับการพักสมอง ฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือการดื่มเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แม้ว่ากลยุทธ์เหล่านี้อาจจะใช้ได้ผลในระยะหนึ่ง แต่ก็ไม่มีที่ไหนได้ผลเท่ากับการค้นหาแรงจูงใจในระยะยาวนะคะ คุณต้องพยายามในแต่ละโครงการและบังคับให้ตัวเองทำงานให้เสร็จหรือไม่ หรือคุณอยากจะสัมผัสกับแรงจูงใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่ไม่รู้สึกว่าเป็นความพยายามครั้งใหญ่หรือไม่ หากคุณต้องการเรียนรู้วิธีสร้างแรงบันดาลใจอย่างแท้จริงเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้คุณ และสิ่งที่คุณสนใจจริงๆเนี่ยอย่างไรนะคะ ค้นหารูปแบบแรงจูงใจของคุณก่อนนะ ลักษณะแรงจูงใจของคุณคืออะไร และค้นหาว่าเออปัจจัยสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยประเภทใดที่เหมาะกับคุณมากที่สุด จากนั้นเนี่ยเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีสร้างแรงสร้างแรงบันดาลใจ กลไกการสร้างแรงสร้างแรงจูงใจที่ยั่งยืนที่เหมาะสมกับคุณค่ะ โอเค ตอนนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอาการทั่วไปของแรงจูงใจที่หายไปนะคะ สงสัยว่าเมื่อเร็วๆนี้แรงจูงใจของคุณได้รับความนิยมหรือไม่หรือยังไงนะคะ ดูว่าอาการทั่วไปเหล่านี้ฟังดูคุ้นเคยกันหรือเปล่านะคะ อ่า ข้อแรกก็คือ เบื่อกับกิจวัตรประจำวันของคุณ เบื่อกับการทำสิ่งเดิมๆในแต่ละวันหรือไม่นะคะ เบื่องานหรือโปรเจกต์ใหญ่หรืองานโรงเรียนของคุณหรือเปล่านะ กำลังมองหาวิธีหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำอยู่ใช่ไหม ความรู้สึกไม่สบายและเบื่อหน่ายกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย เป็นสัญญาณว่าแรงจูงใจของคุณลดน้อยลดน้อยลงนะคะ รู้สึกเหมือนไม่สร้างไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้นะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจเริ่มต้นด้วยโครงการที่เต็มไปด้วยความหวังและความกระตือรือร้น รอคอยที่จะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยการมีส่วนร่วมของคุณ หากความรู้สึกความรู้สึกนั้นน่ะมันได้จากไปจากคุณ และคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้นน่ะมันไร้ประโยชน์ ก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้องลงมือทำนะคะ ข้อต่อไปก็คือข้อสองก็คือไม่พอใจกับสิ่งที่คุณทำ คุณเป็นคนชอบความสมบูรณ์แบบหรือไม่นะคะ การพยายามทำตัวให้สมบูรณ์แบบเป็นสาเหตุของการสูญเสียแรงจูงใจที่พบบ่อย เพราะเป็นไปไม่ได้ค่ะ พวกเราเนี่ยหลายคนเนี่ยกลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือทำโครงการให้เสร็จโดยคิดว่าจะรำคาญทำไม ฉันรู้ว่าเออมันไม่ดีพอนะ เราอยากให้มันทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์อะ แต่เราก็ควรมุ่งไปที่การพยายามอย่างเต็มที่ก่อนนะคะอ่าต่อไปข้อสามก็คือรู้สึกเครียดกับสิ่งที่คุณกำลังทำ คุณรู้สึกเครียดและหนักใจกับภาระงานเป็นประจำหรือไม่นะคะ เมื่องานเมื่องานของคุณเนี่ยทำให้รู้สึกกังวลเนี่ยคุณก็จะมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงนะ ซึ่งจะสร้างวงจรอุบาทนั้นนะขึ้นมาหรือเปล่า หรือความเครียดและและการสูญเสียแรงจูงใจเนี่ยนะคะ ลองคิดดูว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมนะคะ ข้อสามก็คือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อ่า ข้อนี้ ชอบเปรียบเทียบนะอ่ะ เรารู้สึกก็คืออ่ะเราอายุเท่ากันแต่เขาประสบความสำเร็จมากกว่าฉันน่ะ นะการเปรียบเทียบแบบนี้เป็นวิธีที่รวดเร็วในการทำลายแรงจูงใจในสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะหยุดพยายามทำตัวให้ดีกว่าคนอื่นและมุ่งเน้นไปที่ การเป็นตัวของตัวเอง นะคะที่ดีที่สุดแทนนะคะอย่าลืมนะคะ แล้วก็มีสามอย่างที่ซ่อนอยู่ ที่มันจะฆ่าแรงจูงใจคุณให้ระวังไว้นะคะมีสามอย่างก็คือ ขาดวัตถุประสงค์ขาดเป้าหมาย หากคุณไม่สนใจว่ากำลังจะทำอะไรอยู่คุณจะไม่มีแรงจูงใจเลยอ่ะข้อเท็จจริงอะไร ค้นหาความหมายในสิ่งที่คุณกำลังทำหรือเปลี่ยน โฟกัสไปสิ่งที่คุณสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อสองก็คือการตั้งเป้าหมายที่ไม่สมจริงอ่าการตั้งเป้าหมายที่สูงอย่างเป็นไปไม่ได้ และการไม่บรรลุเป้าหมายนั้นเนี่ยจะทำให้คุณ ยากทำให้คุณเนี่ยอยากล้มเลิกอย่างรวดเร็วเพราะมันไม่ถึงเป้าหมายไง ให้ตั้งเป้าหมายที่ทำได้และพึงพอใจในการบรรลุเป้าหมายเล็กๆก่อนนะคะ คือ ในจำนวนมากเนี่ยในไม่ช้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นเองนะคะอย่าลืม ข้อสามก็คือพยายามเอาใจทุกคนเลยคืออยากให้คนอื่นเขา ได้ใจอยากอยากให้คนอื่นเขาชอบ คือจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเรามุ่งเน้นไปที่จุดประสงค์ของคุณและทำในสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องดีกว่านะคะอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อดึงดึงดูดผู้อื่นนะคะ ตอนนี้เราก็พอจะรู้กันบ้างแล้วนะอะไรมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราขาดแรงจูงใจ สิ่งที่พูดมาเนี้ยนะคะก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยเอาไปปรับใช้กันนะคะหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ดีนะคะให้มีความอดทนและมีและที่สำคัญเนี่ยให้พยายามหาสไตล์แรงจูงใจของเราให้เจอ ถ้าเราเจอเนี่ยเราก็จะสนุกกับมันนะคะ เข้ามารับชมวิดีโอกันแล้วเนี่ยก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณที่ติดตามช่องพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีชีวิตดีกำหนดได้ขอบคุณค่ะ